ค่ะเราไปฟังสัมภาษณ์กันเลยนะคะ น้องดิวแล้วก็ฟลุคเดอะสตาร์ค่ะ เกี่ยวกับ มิวสิกวิดีโอตัวใหม่ล่าสุดนี่แหละค่ะนะคะ ขอความสุขคืนกลับมาไปฟังเลยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาสัมภาษณ์แทนนะคะ <laughs> เป็นไงบ้างวันนี้ได้ดู MV ที่เราไปร่วมงานกันมาแล้วค่ะ
อ๋อ MV ก็ดีครับผมรู้สึกว่าจริงๆแล้ว ยังมองภาพไม่ออกว่าจะเป็นยังไงแต่พอมาได้ดูจริงๆแล้วก็รู้สึกว่ามันดูน่าตื้นตันนะดูยิ่งใหญ่ครับแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นการรวมพลังของพวกเราศิลปินกันหลายๆคนแล้วคือแบบว่าผมไม่คิดเลยว่าศิลปินจะมารวมพลังกันได้เยอะขนาดนี้ครับผม
น้องฟลุคล่ะคะได้มาเที่ยวสยามด้วยวันนี้
ก็เป็นครั้งแรกหลังจากที่แบบว่าเราหยุดกันไปนานเลยเนอะแบบทุกทีเราก็จะมีงานอยู่ตรงเนี้ยแหละ ก็ประมาณเดือนสองเดือนแล้วฮะแล้วก็เพิ่งมาที่นี่เป็นครั้งแรกก็รู้สึกคิดถึง แล้วก็รวมถึงนั่งรถผ่านเซ็นทรัลเวิลด์เราก็ยังรู้สึกสลดใจเสียใจอยู่เหมือนกันครับ แล้วก็อย่างเมื่อกี้มีคำพูดของ พี่ปานนะฮะบอกว่าคือ พวกเราคนในวงการก็เป็นจุดเล็กๆจริงๆเนาะที่แบบว่าบางทีก็ดูเหมือนจะเป็นจุดที่สาระน้อยที่สุดเลย แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราก็เหมือนกับได้รวมตัวกัน แล้วก็ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่
ใช่ครับ
มากๆเหมือนกันพอเห็นเราดูแล้วก็ขนลุกเลยอะนะฮะแล้วก็ขอบคุณที่ ให้พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับในเพลงนี้นะครับรู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับ
ใช่ครับ คือถึงแม้ว่าจะเป็นแค่เพลงส่วนเล็กๆนะแต่ว่าส่วนเล็กๆเนี่ยทำให้ก้อนนี้ทั้งก้อนเป็นก้อนที่ยิ่งใหญ่เพลงนี้ทั้งก้อนเป็นก้อนที่ยิ่งใหญ่มากๆครับ
เหตุการณ์ตอนนี้คลี่คลายแล้วล่ะรู้สึกไงบ้างคะอย่างพารากอนก็มาเดินเล่นได้แล้วอะไรเงี้ย
ก็ดีครับแต่ว่าถามว่ามันคงไม่ใช่วันสองวันแล้วทุกคนควรจะ
ใช่ครับ
กลับมามีจิตใจดี
เพราะว่าความรู้สึกที่มันเสียไปแล้วนะคือแบบว่ามันก็ต้องใช้เวลาเยียวยานิดนึงกว่ามันจะกลับมาคืนดังเดิมแต่ผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนนะด้วยความมีน้ำใจด้วยความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันเนี่ยคนไทยทุกคนจะช่วยกันทำให้กลับมาคืนดังเดิมได้ครับ
เหมือนเดิม ก็เนี่ยฮะอยากจะฝากทุกคนว่าตอนนี้พวกเราก็เป็นส่วนหนึ่งแล้วที่เริ่มต้นที่อยากจะ เริ่มต้นใหม่นะฮะแล้วก็อยากให้ทุกคนคนไทยทุกคนนะครับเรามาเริ่มต้นกันใหม่แล้วก็คิดว่าสิ่งดีๆเนี่ยก็กำลังจะผ่านเข้ามาแล้วล่ะครับผม
ค่ะ ง่ายๆสั้นๆเพราะว่าน้องดิวมี